คำว่าอาลัวนะคะหมายถึงเสน่ห์ดึงดูดใจค่ะ อาลัวมีต้นกำเนิดมาจากประเทศโปรตุเกส ถูกนำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยครั้งแรก โดยคุณท้าวทองกีบม้า ขนมอาลัวเป็นขนมชนิดหนึ่งที่มีชื่อแปลกอย่างฝรั่ง แต่ได้กลายเป็นวัฒนธรรมขนมโบราณของไทย สืบทอดจนกลายมาเป็นขนมที่ได้ชื่อว่าเป็นขนมต้นตำรับชาววังนั่นเอง วิธีการทำขนมอาลัวคือ ใช้แป้งสาลี ตั้งไฟ กวนกับกะทิและน้ำตาลจนสุก เพิ่มสีสันด้วยสีจากธรรมชาติเช่น ใบเตยหรือดอกอัญชัน หยดเป็นก้อนเล็กๆ แล้วผึ่งแดดให้แห้ง จนภายนอกกรอบ แต่ภายในยังนุ่ม ค่ะแล้ววันนี้นะคะแอมก็มีร้านขนมไทยค่ะจะมาแนะนำนะคะ ชื่อว่าขนมบ้านคุณนายนั่นเองค่ะ เป็นขนมอาลัวนะคะ เป็นขนมไทยที่แปลกใหม่แล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ของเขายืนหนึ่งไปเลยจริงๆนะคะ แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ขนมกวน ขนมไทยแบบโบราณอยู่นั่นเองค่ะ สังเกตได้จากด้านหน้าแอมตรงนี้นะคะ อย่าง กลีบดอกไม้ โอ้โห คือ detail เขาดีมากๆค่ะ งานเขาละเอียดจริงๆ กลีบเป็นกลีบ รู้ถึงความพิถีพิถันของงานเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ กล้วย ส้ม คือมีหมดค่ะ แต่ที่แอมชอบที่สุดที่ประทับใจเลยก็คือ ทองคำแท่งค่ะทุกคน คือดีมาก น่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเหมือนจริงมากๆ detail ทุกอย่างเขาเก็บรายละเอียดหมดเลยจริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอมก็ได้แอบลองชิมแล้ว คือรสชาติไม่แพ้หน้าตาเลยค่ะ คือ 10 แอมให้ 10 เลยจริงๆ เพราะว่ารสชาติเนี่ยมีความกรอบข้างนอก แล้วก็นุ่มข้างในมีความหนึบหนับกล่องเดียวก็คือไม่อยู่แน่ๆ เมื่อกี้แอมกินไปกินมา อ้าว ครึ่งกล่องแล้ว คือหมดไวมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ คือเริ่มต้นแค่กล่องละ 100 บาท 120 บาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะคะ ที่สำคัญนะคะเราสามารถที่จะซื้อมาทานเองก็ได้นะคะ ซื้อไปฝากเพื่อนฝากญาติผู้ใหญ่ ฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ความหมายดีอีกด้วยค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ ที่ Facebook Page ขนมบ้านคุณนายนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย